สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสังวานแสนยมูล
ผมนายสิริพงษ์แสนมูล
พวกเราเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของสวน
สวนป่านามีบุญค่ะ อยู่บ้านโนนสำราญหมู่ที่ 8 ตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แรงบันดาลใจที่ให้มาทำโคกหนองนานะคะ ก็จะมีแต่ก่อนทำไร่อ้อยค่ะ แต่ก่อนทำไร่อ้อย แล้วก็เป็นหนี้เป็นสิน ก็อ้อยไม่เป็นราคาแล้วก็ติดหนี้โรงงานอย่างนี้ค่ะ ก็เลยพอดีมี โครงการจากพัฒนาชุมชนให้มาทำโคกหนองนาโมเดล ก็เข้าร่วมโครงการ กับพชนะคะ ทีนี้ก็ ไปเรียนรู้ไปอบรม4 คืน 5 วัน ก็ได้นำมา ปฏิบัติ ก็รู้สึกว่า ได้ผลดี ได้ผลดีมา ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ศาสตร์พระราชาเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เห็นผลทัน